สวัสดีค่ะลูกนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาส่งงานกันนะคะ นะคะ ไม่มีงานส่ง เนื้อหาที่ครูสอนไปลูกเข้าใจหรือเปล่าคะ ฮะ ไม่เข้าใจ เรียนออนไลน์ มีปัญหามากมาย ไม่สามารถทำตามงานได้ เด็กไม่เข้าใจ เมื่อเราประสบปัญหา ในการเรียนออนไลน์ นักเรียนไม่ส่งงาน นักเรียนไม่เข้าเรียน นักเรียนไม่เข้าใจ ตามนักเรียนยาก ทำยังไงดีคะ เรามาหาวิธีการแก้ไขปัญหากันดีกว่านะคะ ตามมาเลยค่ะ ดิฉัน นะคะ สอนในรายวิชาโครงงานสังคม ม สี่ ก็เลยคิดวิธีการแก้ไขปัญหาการเรียนแบบออนไลน์นะคะ เรียกว่า เอส สาม เอ็น แท็บ การเรียนแบบ เอส สาม ในรายวิชาโครงงานสังคมของดิฉันนะคะ อันที่หนึ่งเลย เอส หนึ่ง ก็คือ Self Learning นักเรียนจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ใน วิชาโครงงานสังคมเนี่ย คุณครูจะจัดเตรียม นะคะ ก็คือ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่นักเรียนสามารถนำไป เรียนด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือชื่อชุดกิจกรรมโครงงานสังคมนะคะ นักเรียนสามารถไปศึกษาด้วยตนเอง และ สามารถหาข้อมูลหรือว่าศึกษาเนื้อหาจากใน YouTube ใน Google นะคะ นักเรียนศึกษาได้ อันที่สองก็คือนักเรียนกับผู้ปกครองเนี่ยต้องช่วยกันตั้งชื่อโครงงานนะคะ ตั้งชื่อโครงงาน โดยมีแนวคิดที่ว่าเป็นสิ่งเล็กๆที่นักเรียนทำได้ในบ้านของตัวเองนะคะ ทำอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบว่าต้องเป็นวิชาสังคมนิดนึงนะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็อันต่อมาก็คือนักเรียนเนี่ยก็เขียนวางแผนการทำโครงงานโดยการเขียนเป็นเค้าโครงโครงโครงงานมาส่ง นะคะ แล้วก็อันต่อมาอันสุดท้ายในการทำโครงงานของเราก็คือนักเรียนและก็ผู้ปกครองเนี่ย ช่วยกันทำโครงงานนะคะ เช่นนักเรียนทำเรื่อง ขนม ไข่เต่านะคะ ก็ผู้ปกครองเป็นคนสอนนักเรียนเป็นคนทำ ต่อมาก็คือ เอส สอง นะคะ เชนมีการแลกเปลี่ยนนะคะ นักเรียนก็นำข้อมูลนำความรู้ที่ได้ไปศึกษาการทำโครงงานกับผู้ปกครองที่บ้านเนี่ยมาเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ของตนเองนะคะ ก็คือ Facebook แล้วก็นำเสนอในห้องเรียน นี่คืออันที่สอง เอส สอง นะคะ อันต่อมาก็คือ Support นะคะ คนที่มีหน้าที่ดูแลช่วยเหลือ Support ให้กำลังใจนักเรียนก็คือคุณครูและผู้ปกครอง คนที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ปกครองนะคะ ต้องให้ความช่วยเหลือให้กำลังใจสนับสนุนทุกเรื่องเลยค่ะ ในการทำ โครงงาน ที่จะส่งคุณครูก็คือ N นะคะเรียนในสิ่งที่จำเป็นต้องรู้นะคะในรายวิชาโครงงานสังคมเนี่ยคุณครูก็ได้เตรียมชุดกิจกรรมแค่สองเรื่องนะคะให้นักเรียนได้เรียนรู้เรียนในสิ่งที่จำเป็นต้องรู้เท่านั้นไม่ต้องมีเนื้อหาเยอะมากนะคะก็คือมีชุดกิจกรรมโครงงานสังคม หนึ่งชุดนะคะที่เป็น อีบุ๊กอันที่สองก็คือ การเขียนรายงานโครงงานสังคมมีแค่สองเรื่องเท่านั้นนะคะไม่เยอะอันต่อมาก็คือ T เทคโนโลยีนะคะเราใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะอันที่หนึ่งเลยก็คือคุณครูเนี่ยเปิดห้องของ Google Classroom นะคะในการที่ส่งข้อมูลข่าวสารในการเรียนเนี่ยใน Google Classroom แล้วก็ในการเรียนเนี่ยคุณครูก็ใช้ Google Meet ในการที่ ในการเรียนการสอนในแต่ละคาบแล้วก็ในการติดต่อที่ง่ายและเร็วที่สุดก็คือ ไลน์ นะคะคุณครูสื่อสารกับผู้ปกครองและก็นักเรียนเนี่ยในกลุ่ม ไลน์ นะคะในกลุ่ม ไลน์ ของผู้ปกครองและก็ ไลน์ ของนักเรียนเราได้ติดต่อกันนะคะแต่มันก็จะมีปัญหาอีกว่า ผู้ปกครองบางท่านไม่เล่น ไลน์ ไม่เล่นเฟซมีมือถือแบบ ที่ใช้กดปุ่มอย่างเดียวไม่มีสไลด์นะคะคุณครูก็ต้องประสานกับครูประจำชั้นนะคะในการขอข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองนะคะในการติดตามงานของนักเรียนนะคะเมื่อติดตามแบบ ออนไลน์ไม่ได้ก็ต้องโทรหาค่ะนี่คือวิธีแบบใช้ตัวทีเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ในการเรียนอันต่อมาก็คือ evaluation นะคะการวัดผลประเมินผล ในการวัดผลประเมินผลเนี่ยในการทำโครงงานสังคมเนี่ยคุณครูเนี่ยจะแบ่งการวัดผลเป็นสามส่วนก็คือ หนึ่ง นักเรียนประเมินตนเองนะคะว่าการทำโครงงานชิ้นนี้นักเรียนได้อะไรบ้าง ยี่สิบ คะแนน คุณครูประเมิน ยี่สิบ คะแนนแล้วก็ผู้ปกครองมีส่วนในการประเมินอีก ยี่สิบ คะแนนนี่คือการประเมินผลแบบมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนักเรียนและคุณ P Professional ความเป็นเลิศทางวิชาการ ผลของการนำกระบวนการแบบ เอส สาม เอ็น แท็บ มาใช้ในรายวิชาโครงงานสังคม อันที่หนึ่ง นักเรียน ไม่ค้างงานส่งงานครบแล้วก็มีความเข้าใจ ในการ ทำโครงงานของตัวเองนะคะ อันเนี้ยส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาโครงงานสังคมเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็อันที่สามก็คือนักเรียนมีความพึงพอใจ ในการ ใช้วิธีการแบบ เอส สาม เอ็น แท็บ มาใช้ในการเรียนการสอน ในระดับที่มาก เราไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนในห้องเรียนกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ก็จะมาตั้งชื่อโครงงานกันนะคะ หลังจากที่คาบที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องการตั้งชื่อโครงงานไปแล้วในชุดกิจกรรมนะคะคาบนี้เราจะมาตั้งชื่อโครงงานกันนะคะ ถ้าใครได้เตรียมตัวมาแล้วนะคะก็ขอให้นำเสนอได้เลยค่ะ
มาตาลีนีค่ะ
มันมันตรีว่าไงคะ
ทำเรื่องกระตอนโครงเครื่องค่ะ
อ๋อข่าวตอนตรงเรื่องใครเป็นคนสอนน้องอะลูก
คุณย่าค่ะ
อ๋อไม่เอาเรื่องที่มันไกลตัวนะลูกนะคุณย่านะคุณย่าอยู่บ้านอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
อ๋ออยู่ด้วยกันไม่มีปัญหาค่ะ
เราไปดูคลิปตัวอย่างของนักเรียนในการทำโครงงาน สังคมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี้มานำเสนอโครงงานเรื่องขนมเข่ง ผู้ที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้ก็คือคุณแม่ค่ะ งั้นเราไปดูวิธีการทำขนมเข่งกันเลยค่ะ ว่าจะทำออกมาอย่างไร ไปกันเลย เตรียมใบตอง กระทง แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลแดง และก็เกลือค่ะ นำน้ำมันพืชมาทากระทงเพื่อไม่ให้ขนมติดกระทงค่ะ นำแป้งข้าวเหนียวและน้ำตาลทรายมาเทลงในชามผสม และใช้มือผสมแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆเทน้ำลงในชามผสมทีละน้อย แล้วใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้มือผสมแป้งนวดและคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ จนแป้งและน้ำเข้ากันดี มีเนื้อเหนียวเนียน หยอดแป้งขนมเข่งลงในกระทง โดยให้เหลือขอบด้านบนไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตร เพราะเวลานึ่งขนมจะฟูขึ้น น้ำให้เดือดจัดแล้วนำขนมเข่งตั้งนึ่ง ลดไฟลงเหลือไฟกลาง ปิดฝาใช้เวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ห้ามเปิดฝาก่อนเด็ดขาด เมื่อขนมสุกดีให้นำขนมออกมาผึ่งบนตะแกรงให้เย็นสนิท ประโยชน์ของขนมเข่งนะคะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นาน เป็นแหล่งพลังงาน เพราะอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ขนมเข่งเป็นขนมมงคล เป็นที่ร่ำลือในยุคประวัติศาสตร์ของชาวจีน และในวันตรุษจีนนะคะ ท้องตลาดก็จะเต็มไปด้วยขนมเข่ง เพราะขนมเข่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งวันตรุษจีน วันนี้ขอจบการนำเสนอโครงงานเรื่องขนมเข่งไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปาริตาช่วยทองสุข วันนี้นะคะ ก็พาคุณแม่มาบอกความรู้สึกดีๆ ที่ได้ช่วยทำโครงงาน แล้วก็ มาขอคำแนะนำว่าคุณแม่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ช่วยทำโครงงานครั้งนี้ค่ะ งั้นเราไปฟังคุณแม่พูดความรู้สึกกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกในการทำโครงงานนะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่อ่าทางคุณครูให้คำแนะนำเกี่ยวกับโครงงาน ได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็มีความร่วมมือที่เด็กนักเรียนน่ะได้มาทำร่วมกับทางทางคุณแม่ คือมีความสนใจในระดับหนึ่งแล้วก็มี การจัดสรรหาวัตถุดิบอะไรๆหลาย ๆ อย่างได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ผลงานที่ได้ออกมาก็ดีในระดับหนึ่งถึงถึงจะไม่เหมือนกับอ่าตามท้องตลาดที่วางขาย แต่ก็ได้ได้คือดีอะค่ะ ผลออกมาดีมากค่ะ สำหรับการให้คะแนนในการทำโครงงานครั้งนี้นะคะ ถ้าอยู่ในคะแนนที่เต็มสิบให้ได้ในระดับที่เก้าค่ะ
วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ฉันหวังว่ากระบวนการเรียนแบบ เอส สาม เอ็น แท็บ คงจะมีประโยชน์กับท่านในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ